สวัสดีครับคุณผู้ชมกับข่าวดีวันนี้ มาแล้วนะครับคุณผู้ชมกับตัวอย่างซิงเกิลเพลงใหม่ของหนุ่มไรอัลลูกชายแห่งชาติของ FC พ่อพ่อแม่แม่จากโพสต์ล่าสุดของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้อัปเดตล่าสุดกับ teaser เพลงใหม่ของไรอัล โดยโพสต์ข้อความว่า มาแล้วจ้า รวยรวยปังปังซิงเกิลใหม่ฮีนใจแม่แม่แฟนๆของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต และระบุด้วยว่า 4 กันยายนนี้เวลา 18 นาฬิการับชมพร้อมกันที่ YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ และทางยุ้งข้าวได้ปล่อย teaser ออกมาเพียงไม่กี่วินาที พร้อมกับเสียงขนมไรอัน ได้ร้องว่ารวยๆปังๆนะครับ นั่นก็แสดงว่าเพลงใหม่ของหนุ่มไรอันน่าจะมีชื่อว่ารวยๆปังๆอย่างแน่นอนนะครับ ตามความคาดหมายที่ได้ทายกันก่อนหน้านี้นะครับ และ FC ทุกท่านรอชมกันในวันที่ 4 กันยายนนี้ เวลา 18 นาฬิกา นั่งรอหน้าจอ รอลูกชายแห่งชาติคนนี้ไว้เลยนะครับ ทางช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ น่าจะเป็นแนวเพลงที่สนุกพร้อมโยกกันเลยนะจ๊ะ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ก็สามารถติดตามได้ภายในช่องของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
รวยรวยปังปังนะครับ